สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk แน่นอนแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับการเมืองทาง อี ยู สภา อี ยู นั้นเมื่อขวาจัดเริ่มเคลือบแคลงเข้าไปยึดครองได้ การที่นโยบายต่างๆออกมาจากนี้ ในรอบ สี่ ปีจะยุ่งยากมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันการเมืองทั่วในยุโรป ไม่แม้แต่ฝรั่งเศสที่จะเลือกตั้งกันใน ยี่สิบแปด มิถุนายนรอบที่หนึ่ง และเลือกครั้งต่อไปคือวันที่ เจ็ด กรกฎาคมรอบที่สอง ชัดเจนว่าทางฝ่ายมาครองคนสูญเสียที่นั่งให้กับฝ่ายขวาจัด และอะไรจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นจึงทำให้เกิดการประท้วงมากยิ่งขึ้นใน ประชาชนในฝรั่งเศสเป็นแสนคนออกมาประท้วงที่ฝ่ายขวาจัดเริ่มชนะโดยพวก แอล จี บี ที ซึ่งเป็นหลายแสนคนไม่ยอมรับแต่สุดท้าย จะต่อสู้กันยังไงภายในประเทศฝรั่งเศส ขณะที่อังกฤษจะเลือกตั้งใน สี่ กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันชาติของอเมริกา ซึ่งแน่นอนครับ คอนเซอร์เวทีฟแพ้เลเบอร์แน่นอน สอง เท่า นี่คือภาพรวมของการเมืองทั่วยุโรป แม้แต่เยอรมันก็เช่นเดียวกัน โจคูรัฐบาลของเขาพรรคเขาก็พ่ายแพ้ให้กับฝ่ายตรงข้ามแน่นอน การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น กลับมาดูที่การเมืองในอเมริกาเช่นเดียวกัน โจไบเดนนั้นงับงับงึบงึบ และในปัญหาเรื่องของตะวันออกกลางของอิสราเอลกับฮามาสก็ไม่มีทางจะตกลงกันได้แน่นอน เพราะ อิสราเอลโดนโจมตีตายไปแปดคนกำลังสั่งลุกหนักในกาซาใหม่รอบสอง หลังจากที่จะหยุด การบุกรุกในสิ้นเดือนนี้ และมีการเจรจาเกิดขึ้นในเดือนหน้า สุดท้ายก็คงล้มเหลวอีกที และจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น ก็เป็นปัญหาติดชะงักให้กับ อเมริกาและอิสราเอล ส่วนอิสราเอลนั้นแน่นอนครับ ขึ้นสู่ศาลโลกหนักยิ่งขึ้น เพราะคนจะตายมากยิ่งขึ้นในราฟา ตอนนี้ก็ สามหมื่นแปดพัน คะแนนเสียงของโจไบเดนก็หดหายลงไป เพราะชาวอาหรับ อเมริกัน เกือบ หก ล้านถึง เก้า ล้านคนจะไม่เทเสียงให้กับโจไบเดนเหมือนเมื่อ สี่ ปีที่แล้วที่ทำให้ชนะโดนัลด์ทรัมป์ได้ นี่คือภาพผนวกรวมของ Geographic กลับมาดู macro ให้ดีนะครับ macro outlook แน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องของ macro เปโตรดอลลาร์ใช้มาในซาอุดิอาระเบียในการแลกเปลี่ยนสินค้าในเรื่องของน้ำมัน จบสิ้นลงตั้งแต่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นขึ้นที่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ สมัยริชาร์ด เอ็ม นิกสัน เมื่อทองคำล่มสลายถึงได้สัญญากับซาอุดิอาระเบียให้ใช้เปโตรดอลลาร์ในการสั่งซื้อน้ำมัน trade ด้วยเปโตรดอลลาร์ทั่วโลกเลยตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนี้ล่มสลายแล้วครับ ซาอุดิอาระเบียล้มและไม่เอาละไม่ต่อสัญญา จากนี้เป็นต้นไปสกุลต่างๆที่จะท้องถิ่นซื้อน้ำมันจากซาอุได้สกุลของแต่ละประเทศ หยวนก็เต็มที่ หยวนก็พังงะของรูบินของ รัสเซียเองก็เช่นเดียวกันของอิหร่านค่าเงินทุกอย่าง อินเดียรูเปียทุกอย่างแหละครับ ดอลลาร์หมด ความขลังแล้วนะครับ ใครที่มีสกุลดอลลาร์เยอะๆ ให้เริ่มเทรดออกแล้วเปลี่ยนเป็นสกุลทองคำซะ เพราะจีนเลิกซื้อทองคำผู้ที่จะซื้อหนักจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นซาอุดิอาระเบีย ทองคำสิ้นปีนี้ทะลุขึ้น สามพัน เหรียญได้สบายๆนะครับด้วยนโยบายของเปโตรดอลลาร์ล่มสลาย และทำให้ยุโรปเองเงินสกุลใน จี เจ็ด ก็จะล่มสลายไปด้วย จะเห็นการเปลี่ยนแปลง macro outlook อย่างรวดเร็วภายในปี สอง ปี และสิ่งที่เป็นจะเป็นกลับมาเป็นทองคำแดง และมีมันคุณค่ามั่นคงก็คืออะไรครับ คือชิป เอ ไอ ทั้งหมดครับ นวัตกรรมจะเข้ามาแทนที่ และมีความต้องการสูงมาก เพราะจีนถูกสกัดกั้น จีนก็จะต้อง ทุ่มงบประมาณต่างๆ ทุ่มไปถึง ห้าแสนล้านเหรียญเพื่อจะพัฒนา เอ ไอ ทุกคนเปิดประเทศให้ทุกเขาลงมา เขาไม่ได้ใช้นโยบายอย่างอื่นแล้ว จะเห็นชัดเจนจากนี้นะครับ sector ที่แกร่งและทรงพลังจะเป็นสินแร่ทองคำและสินแร่ของ material ต่างๆ ในการผลิตภาคผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์คอมพิวเตอร์ทุกอย่าง เพราะจะต้องใช้สินแร่ rare earth จากจีน และทางเนเธอร์แลนด์ก็ได้เจอสินแร่ rare earth ใหม่ นี่คือภาพรวมจะ พัฒนาอย่างรวดเร็ว และจีน cut output ลงมาโดย บี วาย ดี ในเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียม ลงมาถึง สองแสน บาทต่อจากเคยขาย หกแสน กว่าบาทนะครับ เหลือแค่ สามแสน กว่า เห็นชัดเจนครับ อุตสาหกรรม อี วี จะแข่งขันกันสูงมาก ต้นทุนจะถูกลง และจะ dump ราคาลงมาแข่งกับ การสกัดกั้นของอเมริกาเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของยุโรปเก็บสูงสุด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จีนนั้น control ได้หมด ฉะนั้นภาคธุรกิจเหล่านี้จะเติบโตแกร่ง เก็บสะสมหุ้นเหล่านี้ให้ดีครับ เพราะเงินบอนด์ต่างๆ อเมริกาก็จะขายไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีใครรับเพราะเปโตรดอลลาร์ เลือกให้ดีนะครับ short bond short ดอลลาร์เข้า equity เก็บให้ดีถึงการเติบโตแกร่งของภาคเศรษฐกิจของอเมริกันเข้ามาจากสงคราม ฉะนั้นอเมริกานั้นใช้สงครามเป็นตัวเลือกเท่านั้นเองเพื่อหนุนให้ดอลลาร์อยู่ได้ และเฟดทำไมถึงลดดอกเบี้ยไม่ได้ เพราะต้องการให้ดอลลาร์แกร่งเอาไว้จากเปโตรดอลลาร์ล่มนี่แหละครับ นี่คือภาพรวมนะครับ ยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาในระยะยาวจะพังทลายลง กลับมาดูให้ดี asset allocation ทุกคนพุ่งเข้ามาในแถบเอเชียทั้งหมด ถึงแม้จีนกับไต้หวันจะมีอะไรหรือไม่อยู่ที่อเมริกาแล้วจะก่อสงครามเหมือนกับที่ยูเครนกับรัสเซียก็เช่นเดียวกัน ภาพผนวก แต่เราต้องเลือกลงทุนครับ overweight กลุ่ม equity supply chain ให้ดีนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจชิป เอ ไอ นี่คือภาพรวมทั้งหมด แล้วก็หุ้น พี ซี บี P Board ทั้งหลาย ซึ่งมาลงทุนในไทยในโซน อี อี ซี ยังยืนยันว่าเป็นจังหวะ opportunity เก็บหุ้นให้ดีเข้าพอร์ตในกลุ่มชิป เอ ไอ ทั้งหมด แล้วก็กลุ่มของอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนคือไฟฟ้า และพลังน้ำที่เป็นโรงงานภาคผลิตที่ทุกคนไหลบ่าเข้ามาลงทุนในประเทศไทยใน Southeast Asia และไทยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวเพราะมีศักยภาพดี ฉะนั้นการเมืองไทยก็คือพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านในเรื่องของ คดีความของทักษิณก็คือเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง อัยการสูงสุดสั่งฟ้องที่สู่ศาล ศาลจะให้ประกันตัวน่าจะมีแต่เรื่องของการเลือกวุฒิสภาที่ผ่านมาจะโมฆะหรือไม่ สอง การยุบก้าวไกลจะเลือกกำหนดวันไหนอ่านคำพิพากษา และสี่ เรื่องของเศรษฐาที่ตั้งคุณพิชิตซึ่งผิดกฎหมายก็จะหลุดรถได้อย่างไร นี่คือภาพผนวกทั้งหมดของการเมืองแต่เป็นจังหวะ สับสนวุ่นวาย consolidate เก็บหุ้นให้ดีนะครับ Banking ยังไงเทรนด์ดอกเบี้ยลงแน่นอนปีหน้าเป็นอย่างช้าที่สุด ถึงสิ้นปีนี้เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเร็วที่สุดคือ September ก็จะทำให้ช่วยกนง.อาจจะสิ้นปีลดได้หนึ่ง quarter ได้ นี่คือภาพรวมในการเก็บสะสมหุ้น Banking เข้าพอร์ต จะ overweight หรือไม่ overweight อยู่ที่ตัดสินใจของ Fund Manager แต่สิ่งที่ต้อง overweight หนัก ให้ดีที่สุดก็คือกลุ่ม Healthcare เป็นภาพผนวกเติบโตแกร่ง Century Growth พร้อมกับอุตสาหกรรมชิป Supply Chain Supplier Delta Hana Qualcomm เค ซี อี และกลุ่มชิปทั้งหมดจะจำขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสิ้นปียังเป็นอย่างต่ำ เลือกให้ดีเพราะทุกคนจะเปลี่ยนเป็น เอ ไอ และเติบโตแกร่งมากจะทะยานขึ้นตามไปกับพวก Nvidia Apple Microsoft Meta ทุกอย่างนะจะยังเติบโตแกร่งขณะที่จีนก็เช่นเดียวกัน จี ดี พี พี เอ็ม ไอ ก็จำขึ้นเรียบร้อยแล้ว เลือกให้ดีนะครับ การลงทุนจากนี้เป็นต้นไป เลือกการลงทุนมากเท่าไหร่มากยิ่งขึ้น เก็บหุ้น Overweight Supply เหล่านี้เข้าพอร์ตให้เต็มที่ เลือกลงทุนสิ้นปีครึ่งปีแรกนี้ Set Index ก็คงยืนอยู่แค่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด ขณะที่ครึ่งปีหลังที่เงินไหลบ่าเข้ามาลงทุน Overweight Equity มากยิ่งขึ้น เพราะจะ short ดอล short bond ของอเมริกาลง เพราะ petrodollar เสื่อม เลือกการลงทุนให้ดีสกุลทองคำ ตั้ง อี ที เอฟ Gold ได้เลย สามพัน เหรียญต่อทรอยออยซ์แน่นอน สิ้นปีนี้ ผู้แรงซื้อจะเป็นซาอุดิอาระเบียคำนวณไว้ได้ จากนี้เป็นต้นไป และเลือกลงทุนในชิป supply chain ทั้งหมดจะเติบโตแกร่งเช่นเดียวกัน เซ็ตไทยก็น่าจะขึ้นมาทดสอบสิ้นปี หนึ่งสี่ห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสี่แปดศูนย์ สวัสดีนะครับ